แต่วันนี้เราจะมีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าพ่อหลุยส์กับแม่โบเนี่ยไปซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาให้ดาก้าเมื่อวานนะครับ
โว้ว
สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับนี่ก็พ่อหลุยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เช้านะฮะพ่อหลุยออกมาข้างนอก เมื่อกี้ไปหาคุณแม่นะครับ แล้วก็ดาก้ากับแม่โบเนี่ยยังอยู่ที่บ้าน แต่วันนี้เราจะมีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าพ่อหลุยกับแม่โบเนี่ยไปซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาให้ดาก้าเมื่อวานนะครับ
แล้วก็เลือกลายไหนดีมันมีลายที่เป็นแบบลายๆอย่างนี้กับพื้นธรรมดา
เออ
งั้นเอาอันนี้ดีกว่าครับ
เอาอันนี้เนาะเดี๋ยวเอาอันนี้อันนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟสเก็ตแบบเอาไว้ฝึกนะครับเล่นเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
การสมัคร
โอ้ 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 ว้าว สวย เซิร์ฟสเก็ตก็เป็นสเก็ตบอร์ดนะฮะ ใครไม่รู้จักที่มันเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาได้ ปกติดาก้าเนี่ยเขาก็เล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วนะฮะ แต่เป็นสเก็ตบอร์ดแบบธรรมดานะครับ ที่เขาชอบเล่นกระโดด เดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่สตูดิโอของแม่โบนะครับตอนช่วงบ่าย แต่ก่อนหน้านี้เพื่อนของพ่อหลุยเนี่ยซึ่งอยู่ที่ประเทศเช็กเนี่ยพี่ชายเขาอ่ะมีร้านอาหารเบอร์เกอร์นะครับทำพวกเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายขายที่เมืองไทย เดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้พ่อหลุยกับดาก้าลองทานดูนะฮะเพราะเห็นว่าพ่อหลุยกับดาก้าเนี่ยชอบกินเบอร์เกอร์กันมากนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกินเบอร์เกอร์แล้วต่อด้วยเซิร์ฟสเก็ตนะฮะเป็นวันที่น่าจะสนุกนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะฮะว่าดาก้าเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตวันแรกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับจะล้มไหมหรือว่าจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวมาแกะกันดูครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ช่อง Life of Bow ด้วยนะครับ
A few moments later.
ว้าว เมื่อกี้พูดยังไม่ทันจบเลยนะฮะ เบอร์เกอร์ของพ่อหลุยมาแล้วนะครับ ชื่อร้าน Smizzle นะครับ Smizzle เดี๋ยวเราไปแกะกินกับดาก้าข้างบนนะครับ ดาก้าคงจะดีใจเนี่ย อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของเรานะครับ ร้าน Smizzle นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านละ ไม่น่าเชื่อเลยเมื่อกี้ตอนที่จอดรถเนี่ย เบอร์เกอร์จากร้าน Smizzle นี่มาพอดีเลยนะครับ แล้วก็ในนี้มีอะไรที่พี่ป่านเขาคิดว่าดาก้าน่าจะชอบด้วยนะครับ ว้าว
เป็นฝ่ายปะคะ
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายมันมีอะไรที่ดาก้าอยากจะกินอยู่ในนั้น โอ้โอราด messy sauce ก่อนทานนะคะ นี่เขาบอกราด messy sauce ก่อนทานนะคะ โอเค เนี่ย tater tot มันคืออะไรรู้ป่ะดาก้า มันคือ hash brown จิ๋วครับ อืม
ทำไมดาก้าถึงชอบรู้ไหมคะ
เขาชอบ hash brown
ใช่ แล้วก็ที่โรงเรียนน่ะมีขายใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
เบอร์เกอร์
โอ้โห
Please enjoy your burger เขียนมาด้วย ชื่อเขาเก๋มากเลยนะ เบอร์เกอร์แต่ละอัน Uptown Funk อีกอันหนึ่งชื่อ Uncle Sam Uncle Sam เนี่ยเป็นเบอร์เกอร์แบบสไตล์อเมริกัน Burger and Cheese อะซึ่งเดี๋ยวเนี่ยจะให้ดาก้าลอง ที่ร้านเขาส่งมาให้ดาก้า Uptown Funk ของแม่โบ Crusty Blondie เนี่ยน่าจะเป็นของพ่อหลุยครับผม
อื
ม
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอไปเอาจานก่อน เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็ของพ่อหลุยนะครับ Uptown Funk กับของดาก้าเนี่ยเป็นแบบ Uncle Sam สไตล์อเมริกัน
เครียด
แล้วเนี่ยเขาส่งมาให้แม่โบเขาเรียกว่า Crusty Blonde ราดเลยนะ โอ้ messy จริงๆนะ
คือเบอร์เกอร์ของเขาอะค่ะ ดูแตกต่างจากของทั่วไปเนาะดูมีความเป็นพรีเมียม
อือฮึ อร่อยไหมดาก้ากินทีละสี่ชิ้นเลยเหรอ
อือฮึ
อร่อยปะ
อันนี้คือ loaded fries ป่ะคะ
อือฮึอือหืออือหือ Come and try อืม How is it?
อร่อยครับ
เนื้อสองชิ้นนะ แล้วก็มีชีส มีผักด้วย
ดาก้าเขาบอกว่าชอบตรงที่ตัวขนมปังอะเงา
มามีมามี มามี
ดูแบบฉ่ำดีเนาะ
อือฮึจากเบอร์เกอร์ที่เคยกินในเมืองไทยอ่ะตอนเนี้ย
อืม อืม
ชอบอันเนี้ย เป็นอันดับต้นเลยนะครับเป็นอันดับต้น
เหรอ อืม
คือชอบหลายร้านนะ
อืมอืมอืม
ชอบเกือบทุกร้านอ่ะ
ค่ะ
นะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันดับต้นแน่นอนครับ
อืม
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่สตูดิโอแล้วนะครับ เมื่อกี้ทานเบอร์เกอร์อร่อยไหมดาก้า
อร่อยครับ
เออ เดี๋ยวจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะ ครั้งแรกของดาก้า โอเค
ดาก้าไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะในชีวิตเนาะนี่จะเป็นครั้งแรกของดาก้าที่ลองขึ้นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ
How do you go left and right? โอ้ เฮ้ยมันสนุกเนี่ย ว้าว
ต้องบิดเยอะๆป่ะ บิดเยอะๆ บิดเยอะๆ
ครับ
อาจจะแค่ยังไม่เคยชินแหละ เพราะจริงๆดาก้าเล่นสเก็ตบอร์ดได้ จริงๆแม่เชื่อว่าเล่นได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเซิร์ฟสเก็ตเนาะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวให้ดาก้าลองฝึกแป๊บนึงนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่สองที่ดาก้าจะมาลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตอีกรอบนึงนะคะ
ใช่ครับ
โอเค เข้าไปในซอยนี้ไม่ค่อยมีรถลูก ลองดูซิเมื่อวานมันอาจจะไม่ชินกับเซิร์ฟสเก็ตหรือว่ายังไงเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ขึ้นเนินนิดๆได้ใช่ไหมลูก โอเคนะคะ ใครชอบดาก้าเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นดาก้าแปลงสภาพเซิร์ฟสเก็ตนี้ให้เป็นอันใหม่นะคะ
ครับ
ก็กดไลค์มาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวแม่โบกับดาก้าเนี่ยจะแปลงโฉมเซิร์ฟสเก็ตอันนี้ให้เป็นอันใหม่เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปื้ม
ถ้าเกิดใครมีเคล็ดลับในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้สนุกนะคะ หรือว่าทำยังไงให้มันสนุกก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ
ครับ